สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวภูหินร่องกล้า ไปดูอีกมุมหนึ่งของภูหินร่องกล้านะครับ จะเป็นผาแห่งความรัก แล้วก็มีทุ่งดอกกระดาษให้ท่านชม มีดอกพญาเสือโคร่งให้ชมด้วย ขอเชิญชมครับ
ทุ่งดอกกระดาษ นี่ผมจะพาท่านผู้ชม
เนี่ยเจอด้านหน้าก่อนเลย
เดินลงไปใน
นะครับ
แถวหุบเขานะครับจะเป็นทุ่งดอกกระดาษของฟากข้างทางนะครับ นี่เป็นทางลงนะครับ ดอกกระดาษก็จะขึ้นอยู่ซ้ายขวานะครับ ก็เป็นช่วงระหว่างไหล่เขา ครับนี่ก็จะเป็นมอหินต่างๆครับมองย้อนหลังไปสวยมากครับ ด้านบนครับเป็นพวกไทยซึ่งเป็นเนิน เนินหินแห่งความรักเดี๋ยวเราจะ ได้เจอกันในช่วงต่อไปครับ ครับ นี่เป็นร่องเดินไปเรื่อยๆนะครับ นะครับดูครับ ถ้ามองย้อนกลับไปดูพวกเนินหิน มอหินต่างๆ ช่วงที่เราไปเที่ยวนี่เป็นช่วงที่ ประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็ดอกกระดาษก็ยังสวยอยู่นะครับดูซ้ายขวานะครับ ดอกกระดาษยังสวยสดอยู่ ด้านบนก็จะเป็นพวกมอหินต่างๆซึ่งจะเป็น มอหินแห่งความรัก
นี่หินฮิปโปนะครับ
เดี๋ยวจะดูว่ามันมีมอหินอะไรบ้างนะครับ สวยครับ ไปช่วงนี้ก็ยังสวยอยู่ครับ ช่วงที่ไปนี่ไม่ค่อยมีคนไปเที่ยวนะครับเพราะว่า มันเป็นเขาบอกว่าเป็นช่วงปลายแล้วคนเลยไม่ค่อยมา ไปเจอสมาชิกที่เที่ยวอยู่ไม่ถึงยี่สิบคนนะอันนี้เป็นดอกพญาเสือโคร่งนะครับ ก็ยังมีให้ชมอยู่นะครับ อันนี้สุดทางแล้วนะครับขึ้นมา ด้านบนครับเจอกับ ผาบอกรักนะครับเป็นผาแรก ไปบอกรักคงจะไปบอกในนั่นนะครับ หุบเขาแล้วก็เดินเลาะ ชายเขามา มาเจอผาไททานิก สาวๆกำลังถ่ายรูป มันเขาบอกว่ามันเหมือนเรือไททานิก มา
ครับ
จากผาไททานิกแล้วก็เลาะลงมาตอนนี้ เจอเพื่อนอยู่ข้างล่างนะครับ กำลังส่งเสียง ให้เรา เห็น มาเป็นผาคู่รักนะครับ ผานี้ก็จะเป็นผามีหินสองก้อนนะครับ คู่กัน ก็เรียกว่าผาคู่รัก ด้านล่างก็จะเป็นทุ่งดอกกระดาษนะครับ ด้านล่างทุ่งดอกกระดาษสวยงาม การเดินก็ต้องระวังนะครับเพราะว่ามันบางครั้งบางชัน ต่อไปเป็นผารักยืนยง ครับ ก็มีสะพานพาด ผ่าน เป็นผารักยืนยง
ทักทายหน่อยแล้ว
ด้านล่างมีสาวๆอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ โบกไม้โบกมือ
สวยมาก
โชว์ใหญ่เลยครับ ครับต่อมาเป็น ผาสลัดรัก ผาสลัดรักโอ้โหมาถ่ายตรงนี้ได้ยังไง แต่มันเป็นผาแห่งสลัดรัก คงไม่ได้อ่านนะครับเห็นว่าผามันสวยนะครับ ก็เลยมาถ่ายจากผาสลัดรักเป็น ผาพบรักอ่าอันนี้ก็ยังชั่วหน่อย มาพบรักที่นี่นะครับดูที่ มันน่าพบตรงไหน ก็จะเป็นเนินเป็นงอเป็นหิน เรียงกันมาครับ ต่อไปเป็นผาบอกรัก นะครับ เมื่อกี้จบที่เดิมนะครับต่อไปเป็นทุ่งดอกกระดาษด้านหน้านะครับ พออยู่ตรงทางเข้าครับตรงนี้จะสวยมากครับ เป็นดอกกระดาษอลังการกว้างพอสมควรครับสวย ครับนี่เป็นเก็บเก็บตกนะครับจากร่องกล้านะครับจากสมาชิก ครับมาลานหินแตกยังไม่ได้ไปครับตอนนี้ ขอสวัสดี ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ